สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเอาเมืองฝนตกคักตกแน่พี่น้อง นี่ ฝนตกจนได้เข้าบ้านเลยมื้อนี้ ฝนตกแห้ง พอดี แม่กะมาแล้ว <laughs> นี่มาเมือง แม่มาแล้ว น้องไม้ก็กินยาลงไปแล้วพี่น้อง กินยาลัดลงแล้ว โอ้ยลักหนีไปมื้อเช้านี่ กลับมาแล้วมึงเพิ่นได้เห็ดพี่น้อง เห็ดเผิงบ่เนี่ย เห็ดเผิงตัวนี้เห็ดเผิงท่ามบ่แม่ดอกใหญ่
บ่
นี่ไหมดอกใหญ่ๆ
เฮ็ดเผิงข้าวเจ้าบัด
อ๋อ
เฮ็ดเผิงหวาน
อืม
อืม
เห็ด พากันขึ้นวันศีลไปวัดมามื้อเช้า
เฮ็ดเผิง
ก็เลยพากัน ชวนกันอยู่เทิงวัด
อีหลาน้ำมันกินได้ลูก
อยู่เทิงวัดเลยอยากไปบัดนี้
โอ้ยคนป่านหมู่
ไปโหลดเด้อพี่น้องอีแม่นมันหลาย
อีหยัง
อิหยังหลายคนหรือเห็ด
คนหลาย เฮ็ดบ่หลายคนหลายเฮ็ดกำลังเริ่มสิออก ทางเสเฮานี่ล่ะหลาย
หลายบ่
อืม
หลายก็พอได้กินอยู่
แกง
เฮ็ดอีหยังทำไมมันเป็นตาย้านจัง
เออเห็ดอิหยังอั่น
ไม่รู้
เฮ็ดหางนกยูง
เอาคือเป็นจั่งซั้นเคยกินบ่ล่ะ
เอ้า เป็นหยังบ่เคยกิน
มันคือเป็นดอกแบบนั้น
แม่คือเก็บมาเรื่อยๆอยู่
บ่
เป็นตาย้าน
สุกแล้วมันแกงแซ่บคือหยังหวาน
นี่ มันคือเป็นดอกจั่งซี้
อืม นั่นล่ะเพิ่นเอิ้นเห็ดนกยูง เห็ดเผิงนกยูงนั่นล่ะ คนไปคนอยากได้แต่นี่ล่ะหลาย
ได้แข่งฝนบ่
บ่
บ่มีฝน
บ่มีผลเลย
เอ้ามีแต่บ้านเรา
นี่เขาเจ้าหาเอาอันนี้
เห็ดปวก
อ่าเฮ็ดปวก
เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดระโงกได้ดอกเดียวนั่นบ่ พี่
สองดอกนี่
อยู่นำยาย
ดอกน้อยๆนึง อันนี้มันก็เฮ็ดอันนั้น
ล้างถ้วยได้บ่
บ่บ่มันสิมุนลูก
หนีมันสิมุนมันยังมุน
มันแฮ่งอันนั้นแล้วนะ
มันยังดอกน้อย
แฮ่งล้างยาก
ที่มันขออนุญาตให้ เฮ็ดอะไร
เห็ดน้ำหมาก
อันนี้แม่จิ้มมันเนี่ยมันนะ เอาละ
อีออมมันแฮงอันนั่น อีออมมันว่าข่อยบ่ล้างนะแม่ยายนวล
ล้างยากล้างบ่เป็น
อีแม่ข่อยสิล้างได้กินบ่ล่ะคือว่าซั่น
ให้ล่ะ
อีออม
เลาไปนำซั้นบ่มื้อเช้า
เออมันบ่ได้ขายของ
เลาคือร้องเอิ้นใส่แม่อยู่นึกว่าแม่นเลาสิออกไปขายของ
บ่ไป บ่ได้ขายของว่าซั่น
นี่เห็ดระโงกพี่น้อง
คนหลายกว่าเห็ด
อืมจักคนล่ะไป อันนั้นอิหยังเห็ดไข่บ่เห็ดไข่
อืม ไปหนึ่งหนึ่งคนขับสองแม่คนขับสามยายหน่อยสี่ยอมห้าแม่รถกั้นนี่
ไปหาคน
เออ
นอกนั้นเพิ่นไปโครถเพิ่นเอง
นอกนั้นก็เจ้าไปมอเตอร์ไซค์แน่ไปรถแม่ปุ้ยแน่
อืม
อ่าคือเสียงคักแท้ว่า
เขาเจ้ารู้หม้องเนาะ
อะไรอ่ะเฮ็ดอะไรน่ะเฮ็ด
อืม เออ
นี่ว่าเฮ็ด
เห็ดหยาบฟองก็บ่กินดอกวะ
เอาบิตักข้าวปุ้นออกไปให้อยู่
ลำดวน ลำดวนบ่ไปบ่
กัน บอลำดวนไปพี่
เอาไปให้น้ำยากะหม้อน้อยหนึ่ง
ลำดวนไปอันบานาท่มกับปล่อยฝ่าย
เปิดไฟมาเด้มื้อวานเราก็พากันไปเด้
ไป
ก็ปล่อยไฟบ่
เออสอนกัน
มามาพี่น้อง
ยอมหาเห็ดเก่งเก่งยอมรับเลยไหม
เราไว เราคนไวมึงเราย่างนี่เนาะ
ครั้งแรก มันมาครั้งแรกได้แม่ยายนวลเยายนวลของมาหาเห็ด
เราบ่เคยไปเดะเรา
ยอม
อยู่แต่กรุงเทพ
จะถามข่าววันลูกสาวเพิ่นนั่นละล่ะเออใช่ละล่ะ
เอาคือว่าได้บ่หลายก็ได้หลายอยู่เดะล่ะ
หากิน โอ้ยจะไรอะเนาะเด็กแกงหุ่น
ยายคือ ว่าได้น้อยเลาคือว่าเลาย้านบ่อิ่ม
ก็อยากแล้วบ่อิ่ม
โอ้
เจ้าน่ะล่ะย่านเจ้าบ่อิ่มมันมาหน่อยได้นี่
ย้านบ่อิ่ม
นะดอกใดวะเออดอกนี่มันดอกใดวะ
อิหยัง
เออดอกนี่ดอกนี่ดอกนี่สายาคณะมาอ่างใหญ่ดีหลาย
คืออะไร
เอาชน
เอาซ้ำติ
พี่อยู่ตาข่อยเอี่ยพี่พี่เพิ่นอาม่าสนายเอี่ยสิไปต่อกุกมันมาซะ ก็เลยเอาใจกับตาข่อยกุกเอาอีหลี เจ้าได้บ่เราหั่นได้อยู่ว่าซั่น
อ้าฝนได้แล้วพี่น้องฝน
เราสิมาเอิ้นมื้อใดก็บ่ได้มา
ฝนตกเด้อเดี๋ยวนี้
มันออกได้หลายจังมาเอิ้นเด้อบาดเด้อว่าซั่น
ได้อยู่รถเข็นเข้าบ้านเอ้ย
จูงเข้ามาเนี่ยมันเปียกเด้อลูก
ยามมัน ยามมันบ่มีที่เราต้องมาเอิ้นว่าเดี๋ยวว่า
ฝน โอ้ฝนเฮ็ดเส้น
ฝนเฮ็ดเส้นลงทานเฮ็ดเส้นบ่
เทิงโรงทานเทิงอิหยังก็เลยขายของบ่ได้พี่น้อง
ต้องเขายัดเข้าตู้ไว้
<laughs> เฮ็ดบ่ได้มีแต่แนวเฮ็ดเส้นน้องบีมื้อนี้
เฮ็ดบ่ได้
เสียศูนย์เลย
จบแจมมื้อนี้แม่ก็บ่ได้อยู่
แม่ก็บ่ได้อยู่พอดี พอดีฝนตกก็เลยเข้าบ้าน
ว่าถ้ามันขายบ่ได้ก็เอาเขามาไว้
เลยเหมือนแวะไปหาเบิ่งหลาน ก็ได้ถอดสายถอดหยังแล้วก็
เฮ็ดนามันคือที่ดินอยู่นี่
อาการก็ดีขึ้นแล้วมึนคักบัดนี้ เพิ่นพอมีแรงโตเพิ่นเนาะ
โดดดึงดึง
เล่น
อันนี้เลย
มีแรงโตแล้ว
อืม
ป๊าดคือขายาวแท้ เห็ดปวกอันนี้คือขายาวแท้
นี่บ่
พี่แหม ป๊าด
โอ้นี่บ่
ล้างออกดีดีเด้อ กินเจ้าของหัดเด้
บ่มันบ่หัดดอก
เมื่อกิน
บ่
ล้างง่าย
พิมกินมาเป็นพิม
มีแต่ใบตอง
อืม
กินแตะขามันเป็น
มันมันบ่ได้ขึ้นจากขี้ดินนั่นเอาเอาขี้ดินขึ้นมานำมันมีแต่ใบตองแหม
อ๋อใบตอง
อืม
มันผ่านใบตองขึ้นมา
มันนั่น
หักหัก
งางาเมฆงาหยังมันหลาย
ล้างดีดีลูก
อีหลายอย่าล้างตัวอันเห็ดปวกเนี่ยมันสิอันนี่สิหา
มันสิมุนล้างออก
เฮ็ดอันนี้นะ
อีกนะ
เห็ดปวกมันได้ขุดเห็ดเพิงลูกเห็ดเพิงอืม
ไม่ เฮ็ดเพิง
เห็ดเผิ้ง เห็ดผึ้ง บ้านเขาเจ้าเอิ้นตับเต่าบ่
โอ้มันไปเฮ็ดมา
หนังงัวหนังงัวแหละ
เห็ดหน้างัวหน้าแหล่
หนังงัวแหละนี่หนังงัวใหญ่นี่
เฮ็ดมันเฮ็ดมันมาอันนั่น
เห็ดหนังว่าน้ำหมากมันได้ออก
เอาบ่ได้ไปรูดของเดะ
เออนี่ไหน
ตาบอกว่าบัตรตาอยู่กกเสาว่าซั้น
จะไปมื้อนี้ล่ะไปอาบน้ำก่อนรถใหญ่อยู่
อืม เอารถไปคราวเดียว
ถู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  แม่จ๋าแม่ย่าบอกว่าให้ถูหมองนี้มัน
อืม ถูดีดีลูก อย่ามันมุนเด้อ
นี่สีดีเลย
หนาวอยู่บ่ ฮะ
แม่
หนาว
ไปฉีดยาไหม
บอไป
เอาบ่ไปก็นอนซึมอยู่
แต่มันขึ้นบ่ได้ไข่เด้ขึ้นมานอน
มันบ่ไข้มันแฮ่งเป็นเสียงมือมือซื่อ หยับออกมาแหน่แม่เปิดพัดลมให้ยุงลายแฮ่งหลาย
ยุ่งดาดไตอย่างนี้ได้จอย
บอกให้หยับออกมาพี้ เพิ่นเป็น
โอ้ทำไมมันมากรอบกัน
คือแสบคอนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ก็ไคอยู่ถึกมื้อหยุดเพิ่น ได้บ่ได้ไปอีก ฮอดวันที่สี่ ม.ปลายสอบบ่ ม.ปลายสอบว่าซั้น เบิ่งบรรยากาศพี่น้องพอดี ฝนตกตั้งแต่ เช้าแต่ห้าโมงพู้นล่ะ ประมาณห้าโมง
บ่ได้ตาขาให้แม่มัน
เก็บแล้วเดะ เก็บเข้าไปแล้วมันแห้ง ฝนตกก็เลยเก็บเข้าไป
บ่ผ่า
ผ้าอยู่ไส
นี่ก็ซ่า
บ่ได้ตายกันเนาะว่าเบิด
จักแล้วนึกว่าบ่ได้ซักก็อั่นตากที่อั่นอยู่นี่ก็เก็บเข้าไปแล้ว
ว่า
อันนี้ซักซักแต่กางเกงมาแต่เมื่อคืนนี่นี่ก็ซ่าแม่นเบิดเลย
บ่ บ่ได้ตากติหั้น
บ่ได้ตายเลย
บ่รู้ บ่ได้บอกวิว่างไหนเนาะพี่ก็นึกว่ามันมีแค่
ว่าแม่น
ลืมบอก
นี้
ตากไปนี่
นึกว่ามันตากแค่นี้มันแห้งก็เลยเก็บเข้า
แล้วเหียเดียวเลย
ฝนมันตกพอดี
แม่บ่ได้ใส่น้ำยา
อาบน้ำ
เอาน้ำยามาใส่ไหม ไปไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามคลิปนี้นำแม่กลับมาแล้วเด้อพุ่นมาเมืองเห็ดมาเมืองเห็ดนั่น
ไปเห็นก็บ่อยากบ่บ่เมื่อยไปเก็บ
ไป มันหลายคนมันม่วนได้ไปเก็บ
มันม่วน
มันสิเมื่อยยามเราเซาเก็บ
ถ้าไปไปเก็บชุดนี้บ่บ่ได้ญาติกันมีแต่จะพากันย่างนำกัน
ไปเรื่อยๆติ
มันบ่หลายคนมันมีสี่คนหนึ่ง
หาคน
พอยายชนสิไปถามหาแล้วหยัง
ว่า
ก็ไปห้อยที่คน
ไปไปก่อนพี่น้อง ไปทากินแกงเห็ดมื้อแลงนำกันเนาะมื้อนี้ไปก่อนกราบสวัสดีจ้า
ต้องหาเก็บให้
จะม่วน